แฟรงค์แลมพาร์ดครับอยากเห็นก๊อปปี้ไมนูครับยืนมิดฟิลด์คู่ไร้มากกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแฟรงค์แลมพาร์ดครับอดีตกองกลางคนดังครับอยากเห็นก๊อปปี้ไมนูครับออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับก่อนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับสตาร์จากลิเวอร์พูลเนี่ยออกสตาร์ทตัวจริงในตำแหน่งนี้ครับในเกมแรกที่ทีมเอาชนะเซอร์เบียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับท่ามกลางข้อสงสัยว่าเขาเหมาะที่จะยืนตำแหน่งนี้หรือเปล่าซึ่งทางแลมพาร์ดเองก็บอกแล้วครับว่าก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเหมาะไม่เหมาะแค่บอกว่าอยากจะเห็นไมนูลงเล่นก่อนเทนแค่นั้นนะครับผมถ้าเอาตรงๆนะครับฟอร์มของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับตำแหน่งนี้เนี่ยมันมันมันไม่ได้ครับมันไม่ไหวจริงๆครับไปยืนเป็นแบ็คขวายังดีกว่านะครับสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเมื่อถูกถามว่าใครจะลงเล่นกองกลางก่อนทางด้านเทนครับทางด้านแลมพาร์ดก็พูดแบบไม่คิดเลยนะครับก็กล่าวว่าผมคิดว่าผมอยากเห็นก๊อปปี้ไมนูครับแกยังให้เหตุผลอีกว่าเทนไม่ใช่ไม่ดีนะครับเทนน่ะเป็นนักเตะที่ดีครับเป็นนักเตะที่เก่งครับแต่เทนจะเล่นดีที่สุดก็ต่อเมื่อการเล่นแบบโยนยาวเข้าพื้นที่แคบเท่านั้นครับซึ่งมันต่างจากก๊อปปี้ไมนูครับที่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ครับเขาก็ยังได้ยกตัวอย่างนะครับว่าเราเห็นแล้วครับตอนที่เขาเล่นให้กับยูไนเต็ดว่าเขาครบเครื่องขนาดไหนและอีกอย่างตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของไมนูไม่ใช่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเอาง่ายๆก็คือ ทางด้านแกเรธ เซาเกตครับอย่าไปฝืนธรรมชาติของนักเตะเลยนะครับนักเตะเขาถนัดตำแหน่งไหนก็ให้เขาเล่นตำแหน่งนั้นไปครับอย่างเทนเนี่ยบอกเลยว่าส่งเล่นตำแหน่งนี้เนี่ยสิบเกมเนี่ยจะเล่นดีอยู่แค่ สองสาม เกมก็เอามายกยอปอปั้นกันซะแหมมันจะทำให้ระบบทีมเสียแล้วมันจะทำให้ทีมไปได้ไม่ไกลนะครับเซาเกตอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูแล้วครับเพราะว่าพวกเราไม่ใช่โค้ชครับสุดท้ายแล้วก็ต้องเคารพการตัดสินใจของแกเรธ เซาเกตอยู่ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้